อ่าโอเคสายต่อไปนะครับนะฮะ อืม อ่า น่าจะส่งเข้านอนแล้วเนาะเด็กเด้งนะครับมา ป้าเป้าโฟนไปแล้วนะครับประมาณสองสายก่อนหน้านี้สวัสดีเด็กดื้อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นไง
เรื่อยๆครับ
เออ
กำลังอ่านข่าวอยู่
สถานการณ์ยุโรป
กำลังอ่านข่าว ก็ไม่ได้ติดตามอะไรมากมายนะที่ประเทศไทยเท่าไหร่นะมันก็
มีแต่ข่าวสงคราม
เรื่อยๆมันก็เรื่อย
กับเลือกตั้ง
ก็ติดตามทั้งสองแต่ว่าไม่ได้เจาะลึกอะไรขนาดนั้น
อืม
ขี้เกียจฟัง <laughs> บางทีก็ขี้เกียจฟัง
<laughs>
เราก็ต้องติดตามข่าวสารบ้านเมืองอย่างอื่นนะทั้งยุโรปเอยทั้งชาวโลกเอยเขาเป็นยังไงกันบ้างอะไรเงี้ย
อืม
มันก็มีลุงแก่ๆหลายคนนะในลุงแก่ๆป้าแก่ๆหลายคนนะที่บ้าอำนาจอยู่ตอนเนี้ย
เออใช่
ถูกไหม
อืม
เออรุ่นลุงลุงป้าป้าแก่ๆกันทั้งนั้นนะ ไม่ลดลาวาศอกเลย
ยังบ้าอำนาจกันอยู่เออ
ใช่
รอกูตายก่อนค่อยเปลี่ยนจะมาเปลี่ยนที่อะไรตอนนี้กูกำลังสบายเหี้ย
เออบ้านน้ำลายกันด้วย
อืม
เออ
เนี่ยทำไมมันถึงมีไอ้กลุ่มบุคคลคณะหนึ่งไอ้เหี้ยไม่ยอมให้แม่ง
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะ
ประเทศพัฒนา เดี๋ยวยึดอำนาจเดี๋ยวยึดอำนาจจะเอาเหี้ยอะไรมาพัฒนาไอ้เหี้ยมึงดูสิเนี่ยไอ้ห่าใครจะมาเชื่อมามั่นกับพวกมึงไอ้ห่า
ก็ ยึดอำนาจไม่ได้โดยตรงก็ใช้
นี่เนี่ยใช้รัฐธรรมนูญออกแบบไอ้เหี้ย
ยุทธวิธีอย่างอื่นครับ
มัดแขนมัดขามันต้องเล่นตามนี้
ก็เรื่อยเรื่อยๆนะประเทศไทย
อืม
หรือคิดว่าน่าจะเป็นแบบเนี้ยไปอีก
สักพักหนึ่งไหม
พักใหญ่ <laughs> สักพักใหญ่
ใหญ่ขนาดไหน
ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมาย
เออ
ก็ต้องให้คนรุ่น รุ่นลุงลุงป้าป้าเดสมอเร่กันไปก่อน
ยังเหลืออีกเยอะเลยยังอีป้าอยุธยาอยู่เลยกูจะบ้าตายเฮีย
<laughs> เออผู้หลักผู้ใหญ่บางคนเขาก็น่ารักแหละเนี่ย เอาเก็บไว้เป็นปูชนียบุคคลบ้าง
เออ
นิดๆหน่อยๆแต่ไอ้พวกกะโหลกกะลานี่ก็ทยอยทยอยกันไป
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวนี้คนไทยอายุยืนนะเออมีคนประเทศไทยมีคนอายุยืน ที่เป็นร้อยปีอะเกือบแสนคนแล้วนะ
เอาจริงดิ
เออ
อืม
จริงจริงเป็นร้อยปีเออเกือบร้อยปีเออ
อืม
ที่ยังแบบเออแล้วไอ้ที่70-80นะมันก็จะเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นทุกปีถูกไหมเออ
อืม อืมอืม แล้วมัน70-80แทนที่จะไปอยู่บ้านเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมันก็ไม่อยู่เฉยๆเว้ย ใช่ปะ
ก็ บางมุมก็ดีนะที่เขายัง active ยังอะไรอย่างอะไรเงี้ยแต่ว่าบางคนนี่ไม่น่าจะมาแบบ มีอำนาจตัดสินจงสินใจอะไรแล้วอะไรเงี้ย
อืม
ก็ยังมีอยู่ก็ยังมีอำนาจอยู่ถูกไหมเออ ก็อะไร ไม่รู้จะว่าไงครับก็กำลังระอุกันทั้งในและนอกประเทศอะนะเออถ้าเราจะมอง
ครับใช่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 อืม
ถ้าเราจะมอง จากประเทศที่สามมาเนี่ยเออประเทศไทยกับ
ส่วนไอ้กันก็กำลัง ปล้น <laughs> ต้องใช้คำว่าปล้นด้วยน้ำมันเวเนใช่ป่ะเออ
อืม
ติดตามเรื่องนี้ไหมติดตามเรื่องนี้ไหม
ก็ติดตามอยู่เขากำลังเขาเรียกว่ากำลังบิวอัพนะกองกำลังอยู่นะยังไม่เข้า ยังไม่เข้าเวเน
อืม
ตอนนี้ฉลับไปไนจีเรียก่อนครับ ตอนนี้ทรัมป์ไปฉลับไป
อ้าวไนจีเรียมีอะไรอีก
ไนจีเรียก่อนครับ เอาเขา air strike ไปวันคริสต์มาสนี่ไงล่ะ
อ๋อ
เขาฉลับไปโน่นก่อนไปดึง <laughs> ดึงความสนใจดึงจุดสนใจไปตรงนั้นก่อนนะครับ ก่อนที่เขาจะมาก่อนที่เขาจะวกมาเวเนไม่รู้ว่าจะวกมากน้อยแค่ไหนอันนี้ไม่ทราบนะครับแต่ว่าน่าจะ เตรียมความพร้อมหรืออะไรสักอย่าง แต่ที่ที่เกิดขึ้นที่ไนจีเรียเมื่อวันคริสต์มาสเนี่ยนะซึ่งเมื่อวานเนี่ยนะ
อืม
มันเป็นอะไรที่ทรัมป์เตือนมานานแล้ว เตือนมาตั้งแต่เดือนสองเดือนกว่าๆที่แล้วแล้วว่า
เขามีความขัดแย้งเรื่องอะไรที่ผมไม่ได้ตามเลยเขามีความขัดแย้งเรื่องอะไรกัน
อ๋อเรื่องไนจีเรียนั้นมันมีมานานแล้วอะพี่ขุนก็มันมีอยู่ว่า ที่ไนจีเรียเนี่ยมันก็เป็นประเทศ เป็นประเทศ คริสเตียนกับ มุสลิม
อ๋อ
สองกลุ่มใหญ่เนาะ ประมาณราวๆ55 45ประมาณ55เนี่ยเป็นมุสลิมอีก45ก็เป็นคริสเตียน
อืม
แล้วมันก็มีพวก arm groups ก็คือพวก กลุ่มเล็กกลุ่มน้อยพวกติดอาวุธกลุ่มเล็กกลุ่มน้อย อันนี้เราจะไม่เรียกชื่อว่ากลุ่มนั้นกลุ่มนี้เป็นอะไรนะแต่ว่ามันก็มีอยู่กลุ่มหนึ่งที่ทรัมป์เขา เตือนเป็นพิเศษว่าเอ้ย
อืม
มึงทำอย่างนี้กับชาวคริสเตียนไม่ได้นะ เออเพราะว่าชาวคริสเตียนน่ะถูกสังหารถูกแบบ ประมาณว่าฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มาสักพักใหญ่แล้ว เออแล้วก็ อันนี้เขาจะฟังจากฝ่ายอเมริกาอย่างเดียวนะ
อืม
ฝ่ายอเมริกาบอกโอ้ยไอ้ชาว มันชาวคริสเตียนที่ไนจีเรียเนี่ยมันเขาโดน Genocide มาแล้วกูให้มึงหยุดนะใครที่ทำอยู่เนี่ยมึงหยุดนะไม่หยุดกูเล่นมึงแน่อะไรเงี้ย
อืมอืม
ตอนนี้ถ้าจะฟังจากฝ่ายไนจีเรีย เขาก็บอกว่าเฮ้ยไอ้ armed groups เนี่ยไอ้กลุ่มติดอาวุธต่างๆเนี่ยมันก็เล่นงานทั้งสองฝ่ายนั่นแหละมันก็เล่นงานทั้งสองกลุ่มนั่นแหละ มันไม่ได้เล่นแค่คนคริสเตียนกลุ่มเดียว
อืมอืม
ตอนนี้ ก็ไปชั่งกันเอาเองนะ <laughs> ถ้าใครอยากรู้ลึกๆก็ไปติดตามข่าวดูแต่เด็กดื้อติดตามมานานแล้วแต่ว่าถ้าเราจะฟังข่าวถ้าเราจะฟังข่าวทางอเมริกาอย่างเดียว
อืมครับครับครับ อืม
เขาก็จะบอกว่าฝ่ายคริสเตียนเนี่ยก็โดนหนักอะไรเงี้ยก็นั่นแหละมันก็เป็นสงครามข่าวสารด้วยเนาะเราก็ไปชั่งไปตวงไปวัดกันเอาแต่สุดท้ายท้ายสุดมันก็นำพาไปสู่ เรียกว่า Air Strike เมื่อวันที่ 25 ทางตอนรู้สึกว่าจะ North West ของ ไนจีเรียมั้ง
อืม
แต่ยังไม่ได้ report ว่าจะมีการถล่ม ว่าจะมีคนตายเท่าไหร่ เกาะกลุ่มกองกำลังมีคนเสียชีวิตไหมหรืออะไรเงี้ยยังไม่มี report ว่ามีคนตายจากการ strike ครั้งนี้นะจากการใช้กำลังครั้งนี้นะ แต่ก็ เห็นแว่วๆว่าจะมีระลอกที่2ที่3นี่นะ แต่ฝ่ายทางการไนจีเรียก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เป็นการถล่มจาก US อย่างเดียวมันเป็นการร่วมมือระหว่าง รัฐบาลไนจีเรีย ให้ข่าวสารให้ข่าวกรองเพราะว่าเป็นการร่วมมือกัน operation เนี้ยมันเป็นการร่วมมือกันระหว่างภายในและภายนอกเพื่อที่จะ เรียกว่าปรามปรามกลุ่มติดอาวุธ มันก็มีแค่นี้แต่ระลอก2ระลอก3จะมีหรือไม่อย่างไรจะรุนแรงแค่ไหน
อืม
จะเป็นวงกว้างแค่ไหนก็ต้องไปติดตามดูนะอันนี้ก็กำลังระอุนะครับUS กับไนจีเรียนะครับ
อืมครับ
ซึ่งไนจีเรียเนี่ยเป็นประเทศที่ ใหญ่นะเป็นประเทศส่งออกน้ำมันที่ใหญ่อันดับต้นๆของโลกเลยนะ ก็
อืม
ต้องดู เขาก็เป็นประเทศที่กำลังแบบเติบโตทางด้านเศรษฐกิจอะไร
อืม
อะไรเงี้ยก็ต้องเป็นประเทศที่ทาง
จีนเข้าไปหรือยังไนจีเรียเนี่ยจีนเข้าไปก่อนหรือยัง
หูยจะเหลือหรือ
<laughs>
แผ่นดินบนเปลือกโลกนี้จะมีที่ไหนบ้างที่จีนไม่ไป
เออ
ถูกไหม ก็นั่นแหละ ส่วนไทยเขมรก็ว่ากันไปตามนั้นนะแต่ที่อย่างที่เพื่อนๆว่านะว่าวันนี้ก็มีการสูญเสียอีกนะครับ ก็เป็นข่าวที่ไม่อยากจะได้ยินหรือไม่อยากจะอ่านเท่าไหร่แต่ก็ต้องเข้าไปอ่าน
อืม
คือยังเด็กๆอยู่เลยพี่ขุนที่พลทหารหรือว่ากอง อะไร กลุ่มทหารที่เสียชีวิตวันนี้นะ
ชายแดนใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
อืมอืม
เออคนหนึ่งเป็นพลทหารอายุเพิ่ง19เองอะ
เป็นโดนเกณฑ์ทหารโดนเกณฑ์ไปรบใช่ไหมล่ะ
ก็ไม่รู้ว่าจะโดนเกณฑ์หรือสมัครใจอันนี้คืออายุ19แล้วอีกคนหนึ่งก็อายุ22
อืม
อีกคนอายุ36ซึ่งก็แบบ ยังเด็กอะ ยังเด็กมากๆเราก็ ไม่หาเราจะต้องสูญเสียคนรุ่นนี้เหรอ ซึ่งคนรุ่นนี้เราก็ยิ่งมีน้อยอยู่นะพี่ขุนเนาะ
อืม
เขาเพิ่งเกิดมา20กว่าปีเองอะ บางคนไม่ถึงด้วยซ้ำก็ต้องมาเสียชีวิตกับคอนฟ lict ที่มันบ้าบอคอแตกมากที่มัน ไร้เหตุผลต่างๆนานา
ครับ จริง
ไร้สาระมาก คือมึงเป็นเพื่อนบ้านกันมากี่ทศวรรษกี่ร้อยปีเนี่ย
เป็นร้อยเป็นพันปีก็เคยเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมาก่อนเออ
มึ งยังต้องมาทำอะไรกันแบบนี้เหรอนี่มันจะ 2026แล้วนะ
โง่จริง
ถูกไหม
อืม
จะต้องมาให้สละชีพเพื่อชาติจะต้องมาสละชีพเพื่อผงธุลีดิน ก้อนอิฐก้อนดิน ซากปูนปลักหักพัง ซึ่งโอเคละบางคนบอกว่าก็มึงโลกสวยมึงก็มองได้โน่นนี่นั่นแบบแผ่นดินไร้พรมแดนอะไรเงี้ยมึงก็มองได้โลกสวยเราไม่ได้โลกสวยว่า เรายอมรับว่า เขตดินแดน แผนที่มันก็ต้องเป็นของแบ่งเป็นของใครของมันเพราะประวัติศาสตร์มันแบ่งมาอย่างนั้น แต่เราคิดว่ามนุษย์มันน่าจะควร develop มาไกลมากแล้วที่จะเข่นฆ่าเพื่อ คอนฟ lict อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อืม
ถูกไหม
ครับ
เราท่านเองก็ยังไม่ได้ข้อสรุปเรื่องมันทะเลาะกันเรื่องอะไรวะ ถูกไหม ถูกไหมมันก็ไม่ได้เคลียร์โอเคมันก็มีหลายทฤษฎีว่ามึงทะเลาะกันเรื่องนี้แบ่งนั่นแบ่งนี่จะกำจัดนั่นจะกำจัดนี่แย่งกันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ไม่ควรที่จะต้องไป อะไรล่ะ sacrifice ชีวิตมนุษย์มากมายขนาดนี้ถูกไหม
อืม
โอเคบางคนบอกโอ้สละชีพเพื่อชาติคุณเป็นฮีโร่แต่ถามว่าเฮ้ย มึงจำชื่อไอ้คนที่มันเสียชีวิตไปเมื่อวานนี้ได้ป่าวะ อย่างเก่งแม่งลงหน้าหนึ่ง มึงลงข่าวแค่แป๊บเดียว มึงเป็นฮีโร่ แต่ทุกคนจำชื่อมึงไม่ได้แล้ววันรุ่งขึ้น
อืม
เนี่ยหรือฮีโร่ของคุณน่ะ ถูกไหม
ครับ
คุณเป็นฮีโร่ที่โลกลืม คุณเป็นฮีโร่ที่วันแรกโอเคคนอาจจะจำชื่อจำยศคุณได้ แต่ว่าวันต่อไปอ้าวศพใหม่เข้ามาอีกคนนึงก็เป็นฮีโร่แทนคุณแล้วไอ้คนที่ตายไปเมื่อ วันแรกๆก็ไม่มีใครจำชื่อได้แล้ว เนี่ยเหรอวีรบุรุษ ของชาติ ตายไปเป็นข่าวหน้าหนึ่งวันเดียว วันต่อมาคนก็ลืมครับ เชื่อแต่ไอ้พวกเงี้ยนเงี้ยนสงครามเยี่ยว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 ถามเนี่ยไอ้คนที่ตายอ่ะ เนี่ยเป็น26 27รายแล้วเนี่ย มึงจำชื่อคนแรกตั้งแต่คนสุดท้ายได้ไหมมึงก็จำไม่ได้
อืม
เนี่ยหรือคุณยังจำชื่อฮีโร่คุณไม่ได้เลย ฮีโร่ที่ คนจำได้มันอยู่ในแฟนตาซี ถูกไหมซูเปอร์แมนอย่างเงี้ย
ครับ
เด็กอนุบาลมันก็จำได้ แต่ฮีโร่ ที่คุณ บอกว่าวีรบุรุษ เสียชีพเพื่อชาติเนี่ย วันรุ่งขึ้นคุณก็ลืมเขาแล้วครับ แล้วจะให้เขาตายไปเพื่ออะไรอ่ะ ถูกไหม
อืม
ตายไปเพื่อเกียรติยศที่ แดกเข้าไปก็ไม่ได้ เชื่อว่าครอบครัวพวกทหารเหล่านี้ เขาไม่อยากจะได้ฮีโร่ที่กลับมาในถุงดำ เขาไม่อยากจะได้ฮีโร่ที่มีแต่กองกระดูก เขาอยากจะได้ฮีโร่ที่สามารถจูงแม่จูงพ่อ ไปโรงพยาบาลสามารถจูงมือลูกจูงมือเมียไปตลาดนัด นี่คือฮีโร่ ที่มีชีวิตอยู่
อืม
ไม่ต้องไปสู้รบเสียเลือดเนื้อคุณก็เป็นฮีโร่ได้ ถูกไหม
ครับ
นี่เหมือนเขาบิ้วอ่ะจะว่า รัฐบาลไทย <laughs> รัฐบาลไทยบิ้วให้สื่อหรือว่าสื่อบิ้วเองสื่อก็มีความเอ็นเอียง
เออจะได้สมัครกันมาตายเยอะๆไง
ไปเอง ใช่ก็คือแบบมีการบิ้วแบบสร้างมัน glorify ความตายอ่ะพี่คุณ
อืม
ประเทศไทยชอบเป็นแบบนี้ชอบแบบ
อืม
ติดเสพติดดราม่านะ
อืม
เสพติดความเป็น ผู้ผดุงความ ยุติธรรมอะไรอย่างเงี้ย
ตายเพื่อราชบัลลังก์ไงอันนี้สำคัญไอ้โดนกล่อมกันมาอย่างนี้จริง
ผู้เสียสัตว์ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ เราไม่ได้ด้อยค่าผู้ที่เสียชีวิตนะเราเสียดายชีวิตเขาไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าพวกคุณนะ
ๆอืม
เรานึกถึงอนาคตของเขาเรานึกถึงอนาครอบครัวของเขาที่จะสูญ ที่จะต้องเจอกับความสูญเสียอันยิ่งใหญ่เนี่ยอย่างไม่มีวันกลับมาเนี่ย เราคิดถึงว่าอายุแค่19 20กว่าๆเนี่ยเขาสามารถใช้ชีวิตไปอีก70-80 ปีเป็นกำลังของชาติได้อีกมากมายนะครับ เขาสามารถทำงานประกอบอาชีพ เป็นกำลังของชาติ ได้ต่อไปอีกไม่ใช่ว่าเป็นกำลังเฉพาะ เป็นพลทหารนี่ไงถูกไหม
อืม
ซึ่งมันเสียทรัพยากรมนุษย์โดยใช่เหตุสรุปง่ายๆมันไม่บังควรอะ
ครับ ฮึ
นะคือแบบ
แม่
เห็นแล้วก็ใจหดหู่นะเราก็แบบเหมือน ถ้าจะคิดว่าคนไทยก็คนไทยเด็กๆรุ่นใหม่มันก็คือลูกหลานเราอะนะ มันก็เหมือนเราก็เสียลูกเสียหลานไปอะนะ ดูแล้วมันก็ห่อเหี่ยวบางทีก็ไม่ดูแม่งกูไปดูที่อื่นไปดูที่อื่นแม่งก็สงครามโน่นสงครามนี่กันอีกโอ้โหแม่งมีแต่ความขัดแย้งจะตายหานอนอยู่บ้านเฉยๆก็ไม่ได้
อืม
เดี๋ยวจะนี่เด็กดื้อจะเปลี่ยนไปเสพ อะไรนะละครแนวตั้ง <laughs> เออเสียค่าเน็ตให้มันมีแบบ อะไรนะความสนุกเข้าสมองไม่มีแต่ความเครียดตลอดอะไรเงี้ย แต่เราก็อดไม่ได้ไงเราเป็นคนเสพข่าวเยอะอยู่แล้วไง เราก็แบบแหมวันนี้ไม่ได้ดูไม่ได้อัปเดตข่าวมันก็เหมือนโง่ไปวันอย่างเงี้ยถูกไหม
อืม
เราก็เลยต้องดูต้องเสพซะหน่อยอะไรเงี้ย วันนี้ก็ดูดีเบตค่ะเขาอะไรเงี้ยไอ้พวก ก็ ดูพรรคประชาชนเขาก็ หัวหน้าพรรคประชาชนเขาก็มีไหวพริบดีขึ้นนะก็ดีแบบไหวพริบโอเคแหละต่อล้อต่อเถียงกับพวกกะโหลกกะลาได้ก็ถือว่าโอเค
อืม <laughs>
ก็พวกแหมเขาก็อยู่ในดงเสือดงจระเข้ทั้งนั้นเนาะ
อ่าใช่ใช่
<laughs> เขาก็ดูมีวิทยายุทธเพิ่มขึ้นอ่ะเอางี้ดีกว่า ก็ดูไปสนุกสนุกครับอย่าเพิ่งเบื่อการเมืองนะพี่น้องที่กำลังถึงเราจะรู้ว่าผลลัพธ์มันจะออกมาประมาณไหน แต่เราดูเพื่ออาจจะฝึกวิทยายุทธเราด้วย การวิเคราะห์การ ดูลูกล่อลูกชนของนักการเมืองหน้าใหม่หน้าเก่าว่าเขาจะเล่นมุกไหนกันเนี่ยมัน ก็ทำให้โอเคมันก็ไม่ค่อยน่าเบื่อนะ ถึงเราจะรู้ผลลัพธ์ ว่ามันก็ไม่ได้ไปไหนไกลนอกจาก ไปกราบตระกูลนั้นน่ะถูกไหม
ถูก
ให้เลือกตั้งยังไงมันก็เป็นแค่พิธีกรรมอ่ะถูกไหม เราก็ไม่ได้ไปอะไรมากมายดูไปก็ใช่ว่า แต่ พี่ขุนมีในใจหรือยังว่าพรรคไหน จะมาเป็นอันดับหนึ่ง
ไม่อ่ะผมว่ามันสถานการณ์มันยังไงไม่รู้มันแล้วแต่สถานการณ์จริงนะครับ
อืม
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 แล้วแต่สถานการณ์จริงๆผลการเลือกตั้งความนิยมไอ้หนูเนี่ยตัวแปรหนัก
อืม อืม คิดว่าหนูเนี่ยจะได้ที่หนึ่งไหมจะเป็นพรรคที่หนึ่งไหมกลับแบบ
ผมว่ามันไม่น่าจะขนาดนั้นนะแต่พลังดูดที่ว่ามีไอ้พวกสสที่เขาเป็นเจ้าของพื้นที่เดิมแล้วก็ย้ายไปอยู่กับไอ้หนูมาก ตรงเนี้ยมันอยู่ที่ว่า
อืม
ชาวบ้านจะเลือกคนหรือจะเลือกพรรคมันก็อยู่ที่ตรงนี้แหละ
ใช่ใช่แล้วมันดูดฐานเสียงไปอ่ะเนาะ
อืม
ก็แล้วแต่ ก็ไม่รู้ดิ ก็ มันน่าสนใจตรงที่ว่าผ่ลมันจะออกมายังไง
แต น้ำหนักมันก็มีความ ไปทางไอ้หนูค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าอะไรอยู่กับกูไอ้เหี้ยแม่งเคลียร์ได้ทุกอย่างเว้ยไอ้เหี้ยมาอยู่กับกูนี่อยู่ด้วยกัน
ใช่ใช่
ฮะ
อืม อยู่กับกูนี่กู
ดูดิไอ้เหี้ย หัวสวกูก็รอดเขาก็โดนกูก็รอดมาอยู่ด้วยกันเออใครอยากจะรอดไอ้เหี้ยในหลวงหนุนอีกไอ้เหี้ยเออวังหนุนอีกใครไม่อยากจะมาอยู่อ่ะ
อืม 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 อืมอยู่กับกูนี่กูเป็นลูกรักอยู่
เออไอ้เหี้ยถ้ามีแนวโน้มจะเป็นดองกับในหลวงแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
อ้าวเขาเปิดหน้าขนาดนั้นแล้วแม่ ดูดได้ก็สักขนาดนั้น
อืม
นะถูกไหม แต่เด็กดื้อว่าพรรคประชาชนไม่น่ามาแรงตอนนี้นะไม่น่าจะทำแฮตทริกอะ ถูกไหมก็เป็นพรรคน้องใหม่โอเค ตอนแรกคุณได้ไป6 ล้านตอนอนาคตตอนอนาคตใหม่ถูกไหม
อืม
แล้วมาที่สองคุณก็เหมือนชนะในตัวของคุณเองอะถูกไหม
ครับ
มา ได้เสียงอันดับหนึ่ง แต่ก็ คิดว่าไม่น่าจะ เขาน่าจะสอยคุณ เพราะว่าเขามีตัวประกัน44สสถูกไหม
อืม
ก็ไอ้กกต เกาะแตกเนี่ย <laughs> มันบอกมาแล้วนี่ยังไม่นู่นไม่นี่ไม่นั่นนะมันก็เหมือนกักกักไว้ไงไอ้เรื่อง44สสถูกไหม
ครับ
เหมือนมันจะกักไว้ประมาณว่า
เอาไว้เล่นงานเอาไว้ต่อรองอะไรก็แล้วแต่เอาไว้บีบ
เดี๋ยวกูก็ ใช่ เดี๋ยวกูรอให้ผลเลือกตั้งออกก่อนกูค่อย <laughs> กูค่อยสอยพวกมึงก็ยังทันอะไรเงี้ย
อืม
ถูกไหมมันถึงได้แบบเอ้ยก็เขาขอเลื่อนเขาขอโน่นเขาขอนี่โน่นนั่นก็ต้องเลื่อนไปต้องโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยกกต.ก็เลย ยังไม่ลงดาบ ก็ดูก่อนว่าถ้าพรรคประชาชนมาแรงแซงทางโค้ง เขาก็อาจจะสอยสสคุณก็ได้ถูกไหม
อืม
มีตัวประกันนี่ ก็ไม่รู้นะ เด็กดื้อถึงได้ว่าเขาอาจจะไม่ได้ที่หนึ่งแล้วก็ได้ อาจจะเจอ setback หลายๆรูปแบบ แต่เพื่อไทยก็อาจจะเป็นแบบ
อืม
อาจจะมาแบบ มามืด มาทวง อะไรนะบัลลังก์คืนก็ได้ใครจะไปรู้ถูกไหม เราก็ต้องดูก่อนน่าสนใจ แต่นั่นแหละพวก <laughs> มันดูเหมือนการต่อสู้กับคนหัวรุ่นเก่ากับเทคโนแครตนะตอนนี้
ใช่ใช่ใช่
<laughs> ถูกไหม
มันส่อไปทางนั้นเว้ย
อีกฝ่ายหนึ่งก็โบราณโบราณอีกฝ่ายหนึ่งก็ไอ้พวกใหม่ๆก็โคตรเทคโนแครตเลยอะ
เฮ้อ
นี่พรรคไอ้หมอวรงค์นี่โชว์ไอเดียเนี่ยจะอะไรนะจะมีนโยบายยกเลิกแบงค์เทาแบงค์ม่วงอะไรเนี่ยเพื่อลดการโกงอ่ะโอ้ยอันนั้นก็กะโหลกกะลากระรุ่งกระริ่งอะไรก็ไม่รู้ นั่นแหละ
อืม
ส่วนอีกพรรคประชาชนก็แหมโคตรทันสมัยโคตรเทคโนแครตอะไรอย่างเงี้ย ก็เปรียบเทียบกันก็เห็นได้ชัดเลยว่าการเมืองไทยถ้าได้คนแบบไหนมาบริหารประเทศมันก็จะเป็นแบบนั้นนะ
อืม
<laughs> คุณอยากจะได้เทคโนแครตหรือคุณอยากจะได้ กะลาแครตนะครับ เออ ก็พี่ขุนไม่หยุดปีใหม่ไปฉลองปีใหม่ที่ไหนใช่ไหมหรือยังหรือยังไง
ก็ไม่รู้ถ้ามันไม่ตรงกับวันหยุดมันก็อยู่ลุยกันไปอย่างเงี้ยแหละเออ
ปีใหม่นี้ไม่ ปีใหม่นี้รู้สึกว่าวันพุธหรือเปล่า ช่วง31
วันพุธชนพฤหัสเออ
พุธ อังพุธพฤหัส
เออ
อย่างนั้นแหละ
เราก็ไม่รู้เดี๋ยวถ้าไม่มีอะไรก็มาเจอกันถ้ามีอะไรก็เผื่อพักพวกมาชวนนู่นนี่นั่นเขาชอบมาชวนไปเลี้ยงปีใหม่กันอยู่เรื่อยพวกแม่บ้านปาลงปารีสเนาะแต่ปีนี้ยังไม่มีใครส่งสัญญาณมา
อืม ฉลอง
ถ้าไม่มีได้ไปไหนก็คงมาเจอกัน
อืม ก็ถามไว้ก่อนเพื่อ
ครับ
จะหยุดหรือว่าอะไรอย่างนี้ ไปหาหมอมาเรียบร้อยนะสุขภาพ
เรียบร้อยเรียบร้อย
อืม
ทุกอย่างผ่านด้วยดี
โอเคก็ถืองั้นดีหน้าใสขึ้นเยอะแล้ว
อืม
อืม
ครับ
เหลือแต่กินให้เยอะๆกว่านี้อีกหน่อยอ้วน
ก็โอ้ยมันไม่ได้กินวันเดียวแล้วหน้ามันจะพองเลยเว้ยมันก็ต้องค่อยๆกินค่อยๆสะสมไปแหละเออ
ๆก็ นั่นแหละก็กินให้เยอะๆกินบ่อยๆกินอะไรที่มันมี
อืม
energy เยอะ
อืม
ๆว่านมเนยฝรั่งก็ไม่ชอบสิอีกนะ
เออ นี่พยายามจะหาวิธีกินชีสกินเนยกับเขาอยู่เนี่ยเออ
แหมโอ้กินแต่ปลาร้าบองมันก็บ่
เออมันทำยังไงได้แล้วมันเกิดมากับสิ่งนี้อ่ะ
มันแซ่บแต่มันไม่อ้วนนะ ต้องกินข้าวเหนียวเยอะๆกินข้าวปุ้นเยอะๆแล้วมั้งนี่
เออ
จำเข้าไป อ๋อก็นั่นแหละ มันก็ยากนะพี่ขุนคือเรื่องลิ้นคนเราเนี่ยคือ ตอนจะบอกให้นะตอนที่เด็กดื้อมาใหม่ๆเด็กดื้อเกลียดมากเลยนะนมเนยชีสนี่เกลียดเกลียดเหม็นแบบไม่ได้เลยแบบแทบจะร่วมสำรับไม่ได้เลยแต่ตอนเนี้ยโอ้ย
เออ
สั่งพิซซ่าใครให้ชีสน้อยนี่แม่งบอยคอตแม่งเลย้ไม่ไปเลยละ
โอ ค้อนเลย
<laughs> ขนาดนั้นเลยให้ชีสน้อยนี่เคืองนะ
<laughs> โอ้ เออเออ
นี่ เออมันก็เปลี่ยนกันได้ไงลิ้นคนเรานี่ รสชาติเนี่ยเออนั่นแหละ ก็มานั่งประมาณนี้พี่ขุน
ได้เลยได้เลยเด็กดื้อขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาก็มายื้อประมาณหนึ่ง
โอเคเนาะ
ครับ take care ครับรักษาสุขภาพครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะ